คือว่า ถ้าองค์พอประกาศก็เจ๋เจ๋มันชอบหมา
เดี๋ยวไปเอาของพ่อนี้เดี๋ยวยังไปยืมพ่อนี้
เออ
ยืมมายังตัดเธอแล้ว
นุ่งก็เป็นแผ่น
เออตัวแรกเธอฟ้าวเฮา
มันหก มันหก
เออ อะไรบอกเออ ไปทางเลอ ไปน้อย นี่แม่เราลุกขึ้นนี่เพิ่มยางแม่ก็ยืนเดี๋ยวก่อน
บ้านบ่อยู่พอหนึ่งบ่ลูก เธอยามมาเข้าติ่งนะยายเก้าอี้
เออ เป็นยานนี่เมียล้มมันอ่ะ ไปย่าง หลายนางก็เบาะไหน
เออ เอามาเหอะแม่
โอเคตึม อันเอาตัวนี้เดี๋ยวไม่ได้บ่เนี่ย
ไม่ได้ก็ตกนะ
ตัวนั้นมันย้างไม่ได้เลยบ่
เออ
มันยกไม่ได้
เออ
โอ้
ตกไม่เบา
เออมันเพราะตัวนี้มันต้องยกไปเนาะ
เออ
มันอันนี้มันไม่ได้อันนี้มัน
ไอ้ตกแม่นี่ไม่เบา
บ่
ไอ้ตกมันหนัก
ตัวมันนักมันนักก็ตัว
เออ
มันแห่อันแข็งไม่ได้แห้ง
เออ
นั่น ย่างมือละ3-4เที่ยวเราได้แล้วแม่เลยโยกไม่ไป
อะไรลังเธอก็ได้มือละสาว
ได้มือละเศร้าคนน่ะ
อืม
เศร้ามันก็ย่างได้แหละ
โอ้ย ไม่ได้
ได้มันย่างได้มันมีเกินความสามารถเลยแม่
เอออีวันลูก
มันมีเกินความสามารถเลย ได้เห็นเนาะ
เออแม่ผมเจออย่างมือสาวมือแรงมันเป็นอย่างงอนขี้ขานอยู่
เออ
งอนขี้ขานอยู่ แล้วแม่ยังเมื่อเช้ามันยังโอ้ยทางใดเติม มันยานไม่หลายยานมาถึง ประกบ ประกอบตาผู้ดามา มาถึงก็ภายในมันถึงเนาะ
ถ้าติดเราเลย
โอ้ยขั้นหูดังเด้ ขั้นหูดัง
โน่ คือหนังรถเพแท้สาวน้อยครับ
เอ้ยถ้าย่อยเธอละพัน เธอละ2,000เถอะ ไม่ได้เป็นก้อนแล้วครับ แต่ว่าเป็นก้อนปุ๊บเลย ว่านะเมื่อคืนก็ติดแม่เด้อ
เริ่มเด้อถ้าละนังก็บ่ได้
เออ
เออค่อยจะห้ามไปเถอะเพราะมันไก่
อืม
ยานส้นตีนนี่แม่ เออ อย่าหาอ่อนได้เอ็ดแข็งๆได้ <laughs> แข็งแรงแข็งแรงโอ้ย นานเห็นบอกโอ้ยมันก็ได้หลายรอบแล้ว มือ
ยับมาแล้วลูก
ห้าวแล้วบ่
เออ
อ่า โอเค
มือ
แต่เศร้าซะก่อน
ไม่ใช่อยากให้เดินนะไม่ไหว
มันก็มีว่าแล้วหรอว่า ส้นตีน
เป็นนอน5 โมงก็ไปอาบน้ำ
เออ5 โมงไปอาบน้ำไปย่างไปอีกโอ้ โอ้เลย โอ้แข็งแรงโอ้หัดย่างนี่ เติบเติบเติบ75 ปีแล้วอีแม่ก็78แล้ว
มันก็มาตายแล้ว
เฮ้ยเขา90เป็นร้อยยังไม่ตายอยู่
อาม่าหนุ่มเขาอีหยัง
โอเคบ๊บ
หมอลำนอกว่า80จะตายเลย
ไม่เป็นเผลอ
อายุจะออกมาแค่นั้น
อันบ่อยแม่น่ะ
เออ
80บ่
เออ
ว่ามันก็ตายไวแท้
อันภาษาก็บอกก็ตายนายพ่อก็บอกก็ตาย
โอ้
อายุแค่นั้น
คือหน่อยแท้
เอาอายุมาเท่านั้น80ก็ตายเต็มโตลูก
เพิ่นว่าน่ะ
เออหมอลำนอง
หมอลำนอง
เออ
หมอลำเขาเว้าทั่วไปแล้วเขาไม่ได้บ่มบ่อีก
เออบอกเอออันป้าถา
ปัญหาจักปีปัญหา
ป้าเออป้าถาไปเอาอันน้ำมนต์7 วัด ตั้งกันยืน ป้าถาแล้ว เอาเชคู่ ต้องไปเอาน้ำมนต์น้ำ น้ำคู่ขายกระจักกระจัก ไม่หอด7 วัด ตาย
ปัญหาเป็น
ตายทำแม่ความมัน
มีเราป่วยป่ะ
เนี่ยแม่ความมาลำนองว่า ไม่หอด7 วันนั้นตายแม่ความ ไม่หอด7 วันตายผล แล้วฮอด 80 แล้วบ่
ยืนซะก่อน จักหน่อยซะก่อน เอาล่ะ นั่งละเบาะเด้
ฮอดแล้วบ่ 80
เออ
แม่
อีแม่เลย ยัง
ได้เท่าไหร่
ได้ 76
ยังจักปี
ยังห้า เป็นเผลอ
คือยังหลาย
โอ้ย มันก็สับไปหลายเนาะ 5 ปีนู้น แล้วฟ้าวจะตายไปทีเดียว
ก็รีบตาย
โอ้ย
อยู่ก็ใช้กรรมนี่บ่
เอา คนมันก็ใช้กรรมหมดอะเนาะ มันมีได้เพิ่มมีใช้กรรมเลย อันว้าวอยู่นี่ก็ใช้กรรมคือเดียวมันแหละ เกิดมาเลยใช้กรรมเลย
อีหยงมาฝืนแต่แม่ไม่ตายว่า
ฮะ
อีหยงฝืนแต่แม่
ไม่ไปเว้าของเขา <laughs> นั่งยัง
ยัง
โอเคนะ
อีหยง
นี่ไปเว้า
ฝืนเดี๋ยวแม่ก็ตายว่าจัง
โอ้ เริ่มแข็งแรงแล้วนะ โอ้ ตบมือเนี่ยย่างผู้เดียวก็ได้แล้วมั้ยนี่
เอามา
พอยัง
เอาไปไหน
อ่ะ โอเค
เอาแม่ออก
ฮะ
เอาแม่ออกไปเอาน้ำนี่
ไอ้ จับขาเฮ็ด
เออ เอาไปยกป้อง
ตัวนี้เดี๋ยวไม่ได้หมดนี่ ตัวนี้ ตัวนี้มันมีเป็นป้องบ่ พอมีตัวเงินค่ะ มีเป็นป้องเลย เนี่ยไปเฮิน อันนั้นมา
อันนั้นอันส่งยาแม่เอาก็ตามไม่รู้ เออ
ป้องเสือดิ
ป้องมันอยู่ แล้วมองมากินข้าวนะ เห็นดอก ป้องเต็งเขานี่
เออ มา ถอยหลังมา ยันมา ยันมา
ยัง
ไป
จอด
ไป
เก้าอี้มา
เออ รถเนี่ยมาแล้วทางนี้ ดีเด้อ อ้าวโอเค อึ๊บ
มาแล้วมาไปแล้วอยู่ อาทิตย์ก็ถึง
เห็นไหมว่าเนี่ยออกมา